นาผัดผ้ากันเก่าย่องไอ้สองเบิ้งบังไฟแสน หาสายเนียน พาเดียงสิแข่งเขา บ่ทันได้ บ่อยากอายเขาบ่ ละไทยคุณเอาบังไฟ ขึ้นมาเทียมแล้วขาดทางเบิ่งทั้งหัวทั้งหาง หูสนวนกะลอง สงามโก สุทาง ละเหลียวเบิ่งห่างไม่กระปองเลียนขอพ่อกำเกิงทางหัว ตัวเราคิงกะงามสมกะมอมสูงอาจยามปง ขึ้นสูงสูงรถเดอ ลาอย่าลงมาขายหน้าพี่ให้ได้ไอ้ดูคนดี มาเป็นเมียอยู่สอสิมีย้อน เจ้าผู้เดียว ละแทกแต่หัวว่าถ่ายสิบหกคือพอดีบ่มีไผสิงาม คือระวางหางที่วางบัง ละเพิ่นว่าคือที่หนึ่งสิเป็นต่อบ่มีรอง คือที่สองแม่นผู้ใดก็ยอมแพ้ คือ คือที่สามขึ้นแล้วลงมาแง่ผุงคนดูอยู่ใต้ล่าง คือที่สี่ซุมผู้สาวแม่ห่างในแงน มาพอนำ ละคือที่ห้าพากันอกซอกทำพอแตกเครื่องเป็นผุยผง คนเขาเอาลงตม ก็พอเสียเงิน ยอ คือที่หกตกลงดินแล้วโง่ขึ้นกายหัวคนให้แตกตื่น คือที่เก็ดไปลอยลอยอ่อนหน้าเขาเลยท่า ต่อพนัน คือที่แปดขึ้นแล้วดังจัน จันที่นายลองอยู่ถึงหัว เห็นแต่คน ขัวโนไปเบิ่งดาว อยู่ถึง ฟ้า ละคือที่เก่าผู้สาวอ้างผืนผ้างูยี่และน้ำเบิง คือที่สิบหางว่าทันในมุมข้าง หัวปฏิหวยลง ละคือสิบเอ็ดเพื่อนว่าบิดคงนงข้ามทงจนป่าควร คือสิบสองผู้สาวสวน ยาม อยากหวมนอนในมุง ละคือสิบสามพี่เน้นวางผืนผ้าปางคาแลนำเบิงคือสิบสี่เมื่อถึง พุงแม่มันออกลูกลอยฟังเสียงโฟกแตกกระจายโอ้ ละคือสิบห้าพ่อเมื่อใหญ่จากข้างแล้วจากทวนบ่เห็นควร จวนหน้าตะวันลงแรงจังอวยโง่คืนโค ละคือสิบหกเจ้าของตีอกโอฟังเสียงดังอยู่กับที่ ละมาตกโศกคำบ่ดี ละยันดีน้อยัน บ่ได้ โอ้ยนาง แก้ว เออไอ้สมอน ขาวพ้นคอน สายเนียน เออ เฮ้ย